หลังจากการตั้งค่าพื้นฐานเสร็จแล้วครับ เราควรตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ เพื่อให้เกจแสดงประสิทธิภาพได้อย่างสูงสุด
สำหรับเกจวัด LUFI นะครับที่ได้รับความนิยมสูงสุดสามารถดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับดูค่าความร้อนน้ำมันเครื่องได้ในรถบางยี่ห้อบางรุ่นนะครับไม่ได้ทั้งหมดนะครับวิธีการเซตความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับผมจะยกตัวอย่าง Mitsubishi Pajero ให้เราเข้าเมนูนะครับหลังจากนั้นนะครับกดปุ่มบนสุดเพื่อเลื่อนหาคำว่าการตั้งค่าข้อมูลผู้ใช้ตรงนี้นะครับแล้วกดปุ่ม 3 ขีดเข้าไป จะเห็นข้อมูล PID ที่ 1 PID ที่ 2 3 4 5 6 7 แบบนี้นะครับ เลือก PID ใดก็ได้ แต่เราจะสาธิตที่ PID ที่ 1 นี่นะครับ กดปุ่ม 3 ขีดเข้าไป ตำแหน่งไฟล์นะครับ ให้เรากดตกลงนะครับที่ 3 ขีดอีก 1 ครั้งนะครับ แล้วให้เลื่อนปุ่มบนสุดไปหาคำว่า user ID วงเล็บ dir แบบนี้นะครับ แล้วกดปุ่ม 3 ขีดเข้าไป จะได้นะครับยี่ห้อของรถต่างๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งรถที่จะสามารถเซตค่าพิเศษได้ก็จะมี BMW มี Ford มี Honda นะครับ มีหลายยี่ห้อนะครับ Mitsubishi เราลองมาดู Mitsubishi แบบนี้นะครับ ถ้าเราจะตั้งน้ำมันเกียร์ Mitsubishi ให้เรากดปุ่ม 3 ขีดเข้าไป แล้วกดปุ่มที่ 2 ไล่ดูว่า Mitsubishi เนี่ยตำแหน่งน้ำมันเกียร์มันอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้ามันอยู่ตรงจุดของมันนะครับ มันจะขึ้นคำว่าโอเคขึ้นมาต่อจากสีเขียวตรงนี้ แล้วก็จะขึ้นตัวเลขตรงนี้นะครับ นั่นคือค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ของรถ Mitsubishi ใช้ตัวนี้ได้เลย หลังจากนั้นนะครับวิธีการเราจะเอาค่ามาวางนะครับ ให้เรากดไปที่การตั้งค่าหน้าจอ แล้วกดปุ่ม 3 ขีดนะครับ เลือกการตั้งค่ารายการนะครับ แล้วก็เลื่อนปุ่มตัวบาร์ตัวทึบตัวนี้นะครับ ไปในตำแหน่งที่เราต้องการวางนะครับ สมมติผมจะวางช่องนี้ แล้วก็กดปุ่ม 3 ขีด มันจะขึ้นเมนูของกรุ๊ปนะครับกับตัว item ขึ้นมา ให้เราเลื่อนมาที่กรุ๊ปก่อนโดยการกดปุ่ม 3 ขีดแบบนี้นะครับ ค่าต่างๆของน้ำมันเกียร์ให้เราเลื่อนลงมานะครับ อยู่ที่คำว่า user data ตัวนี้นะครับ จะสังเกตว่าค่าที่เราเซตนะครับ ฝั่งขวา item เนี่ยมันมีคำว่าเกียร์ T เนี่ยรออยู่แล้วนะครับ เราก็กดปุ่ม 3 ขีดนะครับ เลื่อนมาที่เกียร์ T ตัวนี้ แล้วก็กดปุ่มออก จะสังเกตว่าตรงนี้จะเป็นเกียร์ T สามารถอ่านค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ของรถได้หลายรุ่นนะครับ ลองทำตามคลิปนี้ดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับ